ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเมาท์ทูเมาท์
กลับมาในช่วงนี้ก็เป็นช่วงไทยๆมาทูเมานะคะ
เกือบแล้วเกือบแล้วฮะ
อะไรอะคุณ
ไม่มีอะไรฮะเราเป็นสัญลักษณ์แทนใจกับเรา
แอบส่งซิกอะไรให้กันเราไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
แต่คุณผู้ชมรู้ว่าจะขอเพลงอย่างไรโดยที่ไม่ต้องส่งซิกเข้าใจไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราจะมีซิกเบาๆให้มีพลุเบาๆให้กับตามช่องทางนี้ครับ
ค่ะ ปิ้ง มายัง <laughs>
โอ้โหพูดเหมือนเสกได้ที่1ตามด้วยข้อความหรือชื่อเพลงส่งมาที่
มาแล้ว
4827783 นะครับ
หรือว่าจะโทรมาบอกกันนะคะ ทางหน้าไมค์สดๆเลยนะคะ 029354483 แล้วก็ 029354983 จ้า
Facebook ครับ www.facebook.com/thaithaichannel ครับผม
ค่ะ หรือว่าจะเป็นทาง ID Line ก็ได้นะคะ ขึ้น QR code ให้แบงค์หน่อยนะคะQR code นะคะ นี่เลยขึ้นมาแล้วนี่นะคะก็สแกนได้เลย แล้วก็จะเป็นทาง ID Line ก็ได้ นี่ไทยไทยทีวีนะคะ ขอมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะว่าน้องไทยไทยรอพูดคุยกับคุณอยู่ค่ะ
จ้า คุณสมบัติของผู้หญิงสวยและรวยมาก
ค่ะ
คนนี้
คือ
ต้องยกให้เธอจ๊ะอาสยาม
อีฉันเหรอ เอาเหรอ
สวยรวยที่สำคัญโสด โฟกัสเรื่องงานก่อน
โอ้โห
นาทีทองของเธอต้องยกให้เธอเลยนะฮะตอนนี้กำลังกอบโกยเงินเธอบอกอย่างนี้นะ
ค่ะ โอ้โห เขาบอกว่า โหมงานถึงขั้นว่าเมื่อต้นปีเนี่ยคือทำงานทั้ง ตั้งแต่เช้าถึงดึกไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะเมื่อต้นปีก็เลยโดนหามส่งโรงพยาบาลเป็นไปนะคะ
พักผ่อนน้อย
แล้วก็ เห็นว่าโหมงานหนักมากจนแบบว่าไม่มีเวลาพักผ่อนก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยต้องมาแบบว่าวางแผนใหม่นะโฟกัส บางงานที่มันอาจจะไม่ต้องแบบเกินไปอะไรเงี้ยเพราะว่าสุขภาพสำคัญนะคะก็เลย
ครับ
มีจัดเวลาแบบช่วงเวลาหนึ่งนะคะขอไม่รับงานขอพักผ่อนหรือขอแบบว่าไปเที่ยวกับครอบครัวไปดูแลครอบครัวบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะตอนนี้เนี่ยคือเธอแบบว่าถูกรับเลือกนะคะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลูกกตัญญูนะคะหรือว่ารางวัลลูกกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่นะคะประจำปีพ.ศ. 2559 นี่แหละนะคะซึ่งทางสภาสงเคราะห์นะแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มอบให้แล้วก็เราเนี่ยก็ได้ถือโอกาสเจอตัวนะคะก็เลยสัมภาษณ์นิดนึงเรื่องของหัวใจ นะคะเห็นว่ายังว่างอยู่จริงหรือเปล่า
คุณจาก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาทำงานหนักมากวิ่งรอกทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศจนแทบไม่มีเวลาพักนะฮะไม่ใช่ว่าสวยนะ
นะคะ
ไม่ใช่ว่าหยิ่งโลกสวยหรืออะไรอย่างไร นะฮะอย่างที่คิดแต่คนเราเนี่ย ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างคุณจ้าบอกว่าหนูคิดว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงนาทีทองของหนูนะฮะก็เลยอยากจะขอลุยเก็บเงินเพื่อครอบครัวก่อนแต่พอเราทำงานหนักไปเนี่ยร่างกายมันก็เริ่มรับไม่ไหวมันป่วย เราก็จึงคิดว่าเอ้ย อยากให้ร่างกายมันพักบ้าง ล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาล็อกคิวไม่รับงานนะ เพื่อที่จะบินไปเที่ยวพักผ่อนที่ฮ่องกงกับพี่สาวแล้วก็เพื่อนๆ
อืม
มีโอกาสไปไหว้พระขอพรทั้งเรื่องงานเงินสุขภาพรวมถึงเรื่องความรักก็ด้วย
อืม
นะฮะก็เข้าไปไหว้แล้วก็ผูกด้ายแดงเชื่อมโยงไปหาคู่ตามความเชื่อของคนจีนนะครับ ถ้าถามว่าตอนนี้พร้อมหรือยังที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตสักคนหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าก็พร้อมนะ
ค่ะ
แต่หนูอยากจะเจอคนดีๆนะฮะอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อืม เอออันนั้นพี่ดวงตาอันนั้นพี่ดวงตาคุณ <chuckles>
อยากเจอคนดีๆอ๋อในต่างใช่ไหมอะไรคือสินะฮะโอเคขอบคุณค่ะนะฮะ
เออ
ที่ได้รับการทำงาน ในการทำงานของหนูได้ทุกๆวันนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
หนูมีทัวร์คอนเสิร์ตอยู่บ่อยๆ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาจจะมีเวลาแค่ไม่กี่วัน
ค่ะ
ก็ต้องรับให้ได้
อืม
นะฮะในส่วนที่หนูเป็น และที่สำคัญก็คือนอกจากการดูแลหนูได้แล้ว ก็ต้องดูแลคนในครอบครัวของหนูด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่นะคะนี่เห็นด้วยเลยนะคะก็อย่างที่รู้ๆนะคะว่าการเป็นนักร้องนะคะงาน ทัวร์คอนเสิร์ต
อืม
เวลาการพักผ่อน
อืม
เวลาการเจอคนที่รัก
อืม
มันไม่แบบไม่แน่นอนอยู่แล้วนะคะถ้าเข้าใจเขาอย่างที่เขาบอกแล้วก็รักเขาในตัวที่เป็นเขา
อืม อืม
การทำงานของเขาครอบครัวเขาได้ก็เดินทางมาได้เลยนะตอนนี้พร้อมแจกใบสมัครแล้วใช่ไหม
อืม ได้เลยได้เลยเขาไปนี่เขาบินไปขอคู่แล้วนี่
เออ เออนะคะ
ให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักด้วย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเรื่องของงานแล้วนะฮะก็สุขภาพก็สำคัญ เพราะฉะนั้น
ใช่ๆ
เราต้องดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะนะ เราอย่าไปรับงานจนหักโหมจนเกินไปนะครับ
อืม แบ่งมาให้ friendship บ้างก็ได้อะไรอย่างงี้ <laughs>
ดีมากนะครับ อารมณ์เสีย เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไป ดูสาวคนนี้กันหน่อย
ค่ะ
มีรูปย้อนตั้งแต่แรกๆหน่อยไหม หรือว่าไม่มี ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาดูในอินเทอร์เน็ตได้
คือ เราไปหาดูดีกว่าถ้านั้น <laughs>
ได้ เพราะว่าเขาคนนี้ได้บอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยผ่านมีดหมอเลย
อืม
เดี๋ยวดูกัน
แหมแบบว่าแอบแบบว่านิดนึงใช่ไหม
ไม่เคยนะเฟนก็ไม่เคยนะผ่านมีดหมออะไรอย่างเงี้ยไม่เคยจริงๆจริง
<giggles> เหรอ อ
อะไรนะลูก
ืม
ฉีดอย่างเดียว ฉีดอะไรฟอร์มาลีนเหรอตบไหม ไม่เคยนะฮะ
<laughs>
แต่เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินเขาบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวมารู้กันนะคะอืม อีเออ
อย่างเงี้ยคุณผู้ชม
อืมนะอ่ะก่อนจะไปดูกันช่วงหน้านะคะเรามีเพลงเพราะๆรอคุณอยู่3บทเพลงนะคะบทเพลงแรกค่ะฝันที่ต้องเป็นจริงค่ะไทยวัชรินทร์ค่ะ
ตามด้วยเลิกกับเขาได้บ่จากชัดๆชนกรครับ
คืนนี้ขอให้คุ้มนะคะเปิ้ลไอรินค่ะ
คิดเลยอ่ะ คืนนี้ขอให้คุ้มว่าคิดเลยอ่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง